อยากจะ renovate บ้าน
อืม
มือสองนะครับ
ครับ
แล้วนำมาขายหรือปล่อยเช่า
เยี่ยมเลยครับที่จริงเนี่ยดีมากเลย
พี่คิม
อืม
อสังหาเนี่ยเป็นเหมือนแดนสนธยาต้องบอกอย่างนี้นะครับ คนที่ไม่รู้ข้างนอกเนี่ยก็จะรู้สึกมันมีอะไรข้างในวะพวกการรับเหมาก่อสร้างเนี่ยตัวดีเลย รู้เรื่องอะไรอยู่ข้างในอิฐอะรู้เรื่องอิฐหนาอิฐลึกคุณไม่รู้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นแดนสนธยาที่แบบคนรู้สึกให้มูลค่าพวกเขาไม่ได้รู้จริง ถ้าเราทำได้ดี คุณก็จะมี value หนึ่งที่คนเข้ามาสนใจ อสังหาเนี่ยมันตลกนิดหนึ่งครับ มันเหมือนคนทั่วไปอ่ะบางครั้งอ่ะหน้าตาสวยอ่ะคนชอบจ่ายแพง
อ่า
หน้าตาขี้เหร่คนก็ไม่อยากให้ราคาทั้งที่ แค่เอาทาสีอ่ะ20,000 บาทเนี่ยสวยแล้ว
มันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกไง
อารมณ์ความรู้สึกครับ แต่สุดทาสี20,000จัดสวนซะหน่อยราคาเพิ่มแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่คนนะครับ แบงก์ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อ่า
ประเมินมาเนี่ยนะครับโอ้บ้านดูดีอ๋อโอเคโอเคเอา make sense ให้เซ็นไป ดังนั้นเนี่ยการ renovate การ flipping เนี่ยนะครับการไปก็มีหนทางการทำกำไรที่เราไม่ต้องลงทุนเหมือนกัน แต่สำหรับผม ขอแต่ความคิดเห็นนิดนึงนะครับ ผมไม่ค่อยชอบขาย
อือฮึ
ตอนนี้พี่ขายไปก็รู้สึก happy ดี แต่ถามแต่ว่าตอนนี้ราคาขึ้นอีกไหมครับ ขึ้นครับ
แต่ถ้าถือต่อก็ขึ้น
นี่คือประเด็นครับ คุณก็คุณกำไรแล้วครับ แต่คุณถือไปคุณก็รวยกว่านี้อีกครับ
โอ้โห
นี่คือทำไมผมไม่ชอบ flipping เอ้าก็ขายไปก็ต้องไปซื้อใหม่อ่ะดิ
เออ
จะถือเงินสดเหรอ เงินสดลดลงทุกวันนะ
เงินสดก็ลดลงอีก
ก็ลดลงเรื่อยๆ
นี่พูดถึงอย่างโอ้พี่เขาดูเท่จังเลยเขาลงทุนได้กำไรเป็น10 เท่า ได้ค่าเช่าบ้างไม่ได้บ้างแต่ก็10 เท่าอ่ะ แต่ขายไปก็ขึ้นอีกครับ
อืม
แปลว่าขายดีหรือไม่ขายดีครับเนี่ย ลองคิดเล่นๆครับ
อย่างไหนก็ดีครับ
อย่างไหนก็ดี
ต้องบอกอย่างนี้ขายเอาเงินไปลงทุนต่อยอดให้มันได้กว่าหรือว่าซื้ออสังหาเพิ่ม
อันนี้ดีอันนี้ดี คำถามคือไม่ใช่ขายเร็วครับอันคือซื้อได้เยอะๆครับ เท่านี้คุณรู้ว่าคุณซื้อแล้วกำไร10 เท่าคุณซื้อไหมครับ5 ปี เงินที่มีล้านหนึ่งปี5 ปีมี10 ล้านโอเคไหม
อืม
ประเด็นคือไม่ใช่ขายให้เยอะคือซื้อให้เยอะครับ นี่คือหัวใจครับ
สะสมทรัพย์สิน
ลองวัดกันดีครับ คนซื้อเยอะคนขายเยอะอันไหนรวยกันลองดู ซื้อเยอะครับ เก็บเยอะครับรวยสุดครับคือเยอะซื้อนานถือนานรวยสุดครับ คุณเจริญไงครับ คุณเจริญไปช้างครับ ซื้ออสังหาแกไม่เคยขายเลยครับ เห็นไหมฮะ
มีแต่ซื้อเพิ่มนะครับ
มีแต่ซื้อเพิ่มนะครับ
คุณเจริญเนี่ย
เพราะว่าขายไปก็แพงขึ้นครับ
อืม
ผมพูดถูกไหมครับ หลายคนมีขายรู้สึกว่าขายแล้วกำไรว่าแต่มองกลับไปเสียดายว่ะมีไหมฮะ มีเชื่อผมมีทุกคน แล้วขายไหมล่ะครับ
เสียดายเหมือนกันครับ
นี่ครับเห็นไหมฮะอยากจะลองวิชาลองขายดู
ฟิลนั้นเหมือนกัน
อ่า
อสังหามันขายได้อยู่แล้วครับ ไม่ได้ขายยากหรอกครับ คุณลองขายถูกสิครับ
อยู่ที่จะขายเท่าไหร่เท่านั้นเอง
อยู่ได้เท่าไหร่ครับ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นครับ ถือ5 ปีขาดทุนถีบหน้าผมได้เลยครับ ถ้าใครอยากจะมัดจำพี่เบลก่อนนะครับมัดจำพี่เบลได้ครับ
เดี๋ยวครับ ใจเย็นฮะ
นี่ครับอันนี้คือพูดถึงอสังหา
ครับ
ผมขอปรับ mindset ทุกคนครับ คนที่รวยคนที่ถืออสังหา ก้าวข้ามปีต่อปีต่อปีนั้นครับ
อืม
แต่ เบื้องหลังความเลยคือต้องถือได้เยอะด้วยครับคุณถือล้านเดียวคุณก็โตได้แค่ล้านเดียวถูกไหมครับเต็มที่10
ถือได้เยอะ
ล้านนะแต่คุณถือพันล้านคุณโตได้กี่ล้านนะครับ ถูกไหมฮะมันคือการถือให้ได้เยอะหรือซื้อให้เยอะนั่นแหละอสังหาในกำไรอยู่2อย่างครับหนึ่งคือ ราคาส่วนต่างแพงขึ้นโอเค ไหมก็คือซื้อล้านขาย2
Capital gain
ล้านอะว่าตรงๆอะกำไรส่วนต่าง2คือได้ค่าเช่ามากกว่าดอกเบี้ย
จ่ายดอกเบี้ยจ่ายของแบงก์
แค่นี้2 อย่าง ถามว่าวันนี้เนี่ยคุณดอกเบี้ย 10% ได้ค่าเช่า 5% นี่ถือว่าขาดทุนไหม
อืม
ถูกไหมขาดทุนไหมก็ถือว่าขาดทุนนะสมมุตินะแต่ถามว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันเติบโตของราคาเนี่ย มันสัก 10% นะว่าอะไรได้เติบโตราคาปี 10% นะแล้วก็ได้ค่าเช่า 5% ก็เป็น 15% ถูกไหมครับดอกเบี้ยล่อไป 10% เหลือ 5% โอเคไหม โอเคก็โอเคไม่เป็นไรถ้าโอเคนะเพราะก็กำไรอยู่ดีถูกไหมครับแต่อาจจะแย่หน่อยแล้วกันแต่ผมไม่เอา ก็ได้แล้วแต่คนแล้วแต่คนแต่ผมเฮ้ยยอมจ่ายแพงเผลอๆติดลบด้วยแต่ตรงนี้เนี่ยทำเลเนี่ยโตแน่นอนสมมติ มันก็ได้มันแล้วแต่กลยุทธ์ของคนนะครับว่าคุณจะเอากำไรส่วนต่าง หรือค่าเช่ามา cover ซึ่งผมจะชอบค่าเช่า เพราะว่าไม่เสี่ยงอสังหาในข้อเสียหนึ่งคือมันติดมืออย่างที่พี่เขาพูดถึง
อืม
บางครั้งจะขายมันขายไม่ได้นะครับ
อืม
มันไม่ได้ขายง่ายเหมือนหุ้นนะหุ้นทิ้งเทลงในตลาดได้เลยนะฮะแต่ทางกลับกันคือจะซื้อก็ซื้อไม่ง่ายครับถ้าเขาไม่ขายครับสภาพคล่องมันต่ำมากครับหมายความว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณร้อนเงินอยากขายคุณต้องขายถูกมากครับจริงไหมฮะ แต่ถ้าคุณอยากซื้ออยากได้คุณต้องซื้อแพงมากครับ
อืม
นี่คืออสังหาครับไม่มีความพอดีครับมีเวอร์ขึ้นเวอร์ลงครับแต่ถ้าคุณร้อนรน ร้อนเงินเมื่อไหร่คุณมีโอกาสขายถูกไหมครับ
ถูก
ฉะนั้นอย่าทำให้ตัวเองร้อนรนครับนี่คือจิตวิทยาการลงทุนครับอย่าร้อนเงิน ถ้าคุณซื้อเก็งกำไรคุณมีโอกาสร้อนเงินครับเพราะว่าไอ้เงินส่วนต่างบางครั้งคุณไม่เห็นเป็นตัวเลขครับ
อืม
คุณก็จินตนาการมันคงขึ้นแล้วมั้งขึ้นจริงเปล่าก็ไม่รู้
อืม
เฮ้ยขึ้นแล้ว2 เท่าใครบอกแกว่า2 เท่าอ่ะ เขาบอก ไม่ใช่คุณต้องดูด้วยมันบางครั้งมันเหมือนมันถูกพลางอยู่เพราะไม่เห็นแต่ค่าเช่าเห็นชัดไหมครับ
ค่าเช่าเห็น
ดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ย10,000ค่าเช่า 15,000เอาจะนี่
เห็นทุกเดือนเห็นทุกเดือน
ได้เดือนละ 5,000
เดือดร้อนไหมครับ ไม่เดือดร้อนนะครับส่วนต่างมันอาจจะขึ้นมากขึ้นน้อยแต่ปีอาจจะไม่เท่ากันผมก็พูดไม่ได้เพราะมันเหมือนมันมายาเล็กๆนะฮะซึ่งตัวอย่างมันขึ้นแหละโอเคแต่ผมไม่อยากให้ไปใช้ทุกอย่างตัดสินใจจากภาพมายาเอาตรงหน้าก่อนเราไม่ใช่เลือกไม่ได้
อืม อ่า
อสังหาก็อสังหาให้เลือกต้องเยอะแยะ ก็เลือกที่ดีๆไม่ได้เลยครับ ต้องเลือกทุกอันเลยไหมก็ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ก็เลือกที่ดีที่สุดครับทำการบ้านหน่อยครับจริงอยู่ซื้อมั่วๆก็ถูกใช่แต่ซื้อดีๆก็ดี
ถ้าทำการบ้านเยอะๆนะครับแล้วก็เราซื้อของได้ถูกเนี่ยต้นทุนเราต่ำปุ๊บเวลาเราขายเนี่ยมันก็จะกำไรมากขึ้น
ฟังพี่ต๋องดีกว่าพี่ต๋องเนี่ยเป็น
นักเรียน
นักเรียนผมเป็นแฟนคลับผมแล้วก็
เป็นผลิตผล
ลงทุนอสังหาและเป็นท่านประจำด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นไอเดียหลายท่านที่แบบว่าอยากจะเริ่มต้นจากท่านประจำนะครับ
อ่า
ครับ
พี่ต๋องขอเล่าให้ฟังว่า
คือทำงานไปด้วย
ลงทุนอสังหาแบบไหนคิดยังไงซื้อกู้ยังไงแล้วมันได้ผลตอบแทนยังไงแล้วพลาดพลั้งอะไรไปให้แบบคำแนะนำกับเพื่อนๆหน่อยครับ
ก็ขอเล่าว่าปกติเนี่ยทำงานประจำเนี่ยเราก็มีรายได้ที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมก็ใช้สลิปเงินเดือนเนี่ยแหละครับในการ กู้เงินธนาคารดึงเงินธนาคารมาสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง แต่คือเวลาผมลงทุนเนี่ยผมจะโฟกัสที่กระแสเงินสด นะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้รายได้อะค่าเช่าเนี่ยต่อเดือนเนี่ย มันมากกว่าค่างวด อย่างของผมนี่ยกสักเคสหนึ่งก็ได้ครับหลังหนึ่งก็ผมจะดูของกลุ่มชาวต่างชาติไปก่อนซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยเขามีกำลังซื้อ คือพร้อมจ่ายค่าเช่าได้สูง
อ่าฮะ
ก็เลยเลือก location ท
แถวไหนครับ
แถวไหีน
่ชาวต่างชาติที่ถ้าเป็นคอนโดนะฮะก็จะเป็นตรงไนท์บาซ่าตรงนั้น
ไหนพลาซ่า
นายบาซ่า
แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผม อิงโรงเรียนนานาชาติไว้ก่อน
อ่า
โรงเรียนนานาชาติเนี่ยคือชาวต่างชาติมา ก็เช่าอยู่ส่งลูกเรียน ที่โรงเรียนนานาชาติ
ซื้อเท่าไหร่ครับพี่ต๋องตอนนั้นกี่ปีที่แล้ว
5 ปีที่แล้วหลังนี้
ซื้อ5 ปีที่แล้วครับซื้อเท่าไหร่ฮะ
ครับ3 ล้าน
ซื้อ3 ล้าน น่าจะผ่อนประมาณสัก17,000 20,000แต่พี่ต๋องอาจจะผ่อนได้ไม่ถึง 30 ปีมั้ยใช่ไหม
ครับ ครับเอายาวไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรีไฟแนนซ์เอา
นั้นผ่อนเท่าไหร่ครับพี่ต๋องซื้อ3
ยาว
ล้านผ่อนเท่าไหร่ครับ
คืออยากลองวิชา อะไรกู้เต็มเลย เงินเราก็เงินเราไงไม่ใช้เอาไปใช้อย่างอื่น
แปลว่าเฮ้ยบางคนบอกใช้เงินสดดีไหมอันนี้พี่เขากู้เลยนะครับตามตำราเลยแล้วตอนนั้นต้องผ่อนแบงก์เดือนเท่าไหร่ครับ
ใช้เงินแบงก์ ตอนนั้นที่ 18,000
อ๋อตามตำราเลยโอเค3
18,000
ล้านประมาณ 18,000นะครับประมาณล้านละ
อ่าฮะ
7,000แต่นี้ไม่ถึงเพราะว่าน่าจะได้เบี้ยที่ถูกหน่อย
ดอกเบี้ยช่วงแรก3 ปีแรก
ก็ 18,000แล้วปล่อยเช่าได้ไหมครับพี่
ได้ค่าเช่า 25,000 ครับ
โอ
โอ้โห้ สมมตินี้เราไม่ใช่เงินตัวเองเลยเดินเข้าแบงค์ครับขอกู้เงินครับ3 ล้านครับมีบ้านหลักประกัน ลองคิดเล่นนะครับมันเหมือนยายกินขนมยายอะ
อ่าฮะ
บ้านก็ไม่มี ถูกไหมฮะเงินก็ไม่มีแต่วันนี้ครับเอาเงินแบงค์มาซื้อบ้านแล้วเอาบ้านเข้าแบงค์อ้าว อัดยายกินขนมยายเห็นภาพไหมนี่คือนักอสังหาริมทรัพย์ ไม่พอครับ จ่ายแบงค์ 18,000 ได้ 12,000 15,000เก็บตังค์อีกอ่ะ
ได้เดือนละ7,000
7,000กินขนมเลี้ยงเด็กสบายเลย
สบายนะ
นะไม่ถึงลูกนะครับถึงลูก
นะฮะ
เด็กๆนะเป็นคำว่าอะไรครับอุ้ยถ้าเราซื้อดีเนี่ยโอเคนะ
อืม
แต่ที่เจ๋งนั่นคือว่าราคาตอนนี้เท่าไหร่ครับพี่ต๋อง ราคาตอนนี้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้แหละครับ
มีคนมาขอซื้อบ้างไหมครับ
4.9 ล้านครับเพิ่งขายไป
4 ล้าน 9ได้เงินเดือนละ7,000
เพิ่งขายไป ลง 5 ปีใช่ไหมพี่
ถือไว้4 ปีครับโดยประมาณ
โอเคแปลว่าส่วนต่างก็คือมัน 1.9 ล้านเนาะนะครับบวกกับค่าเช่าผมที่2
ครับใช่ครับ
ล้านกลมๆเนี่ยเราค่าเช่านิดหน่อยนะ
บวก
หมายความว่าอยู่ดีๆครับ5 ปีเนี่ยเราได้ทำอะไรบางอย่างที่แบบไม่ใช้เงินตัวเองไปคุยกับแบงค์เขียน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 อีก5 ปีได้เงิน2 ล้านฟรีๆครับ
เอาไหม
เอาไหมฮะ
เก็บเงิน ออมเงินได้ถึงแม้2 ล้าน
อยู่นี่คือจากเงิน0 บาทนะครับนี่คือ4 ปี4 ปีกว่า5 ปี5 ปีคร่าวๆได้เงิน2 ล้านแล้วครับสบายไหม ไม่ต้องไปทำอะไรมากปล่อยเช่า
ไม่ได้คิดเยอะอะไรครับ
ไม่คิดเยอะนะครับก็นี่คือแค่ครับจริงๆก็มีหลายเคสเนาะส่วนใหญ่ก็ไม่มีพลาดนะไม่หรอกนะ
ครับ ครับ
นี่ครับ
ถือยิ่งถือยิ่งดีขายหลังนั้นไปก็ยังเสียดาย
เนี่ยก็ขึ้นอีกอยู่แล้ว
ครับ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวถาม
มันถามไหม
ครับ
เออแล้วตอนนั้นถ้าสมมติกู้แล้วเอาบ้านเข้าครับแล้วจะรับมือความเสี่ยงไงถ้าสมมติว่าเราหาลูกค้าไม่ได้แล้วตอนนั้นก็เจ๊งก็คือจะทำยังไงครับที่จะปิดความเสี่ยงตรงนั้นได้
อันดับแรกเนี่ยเราต้องดูกลุ่มเราก่อนว่าเราจะจับกลุ่มไหนเนี่ยครับคืออย่างของผมเนี่ย เน้นต่างชาติ นะครับเราก็ดูว่าคือเราต้องลงพื้นที่ว่าตรงนี้เนี่ยต่างชาติเขาอยู่เขานิยมอยู่ เขาอยากอยู่เพราะอะไรตรงนี้เราก็ดูถ้าเขาอยู่เนี่ยเราก็รู้เลยว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ย คือเป็นจุดที่เราน่าซื้อน่าลงทุน
เดี๋ยวถามคำถามหนึ่งเนี่ยให้เห็นภาพชัด
แล้วก็ เราก็
เราเคยเห็นโรงเรียนนานาชาติร้างไหมครับ โรงเรียนนานาชาติร้างเคยเห็นไหม ผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย แปลว่าเด็กมาจากไหนวะ มีเด็กก็ต้องมีคนไหมมีครอบครัวไหมมีพ่อแม่ไหม
มีพ่อแม่ อืม
เนี่ยครับคิดง่ายๆคิดง่ายๆเลยครับแปลว่าพ่อแม่ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ บางครั้งเรากลัวไหมมันอยู่ที่ทำการบ้านมากแค่ไหน
อ่าทำกันบ้าน
ทำการบ้านเยอะก็เสี่ยงน้อยครับทำการบ้านน้อยก็เสี่ยงเยอะเป็นธรรมดานะครับอย่างเช่นพี่ต๋องเนี่ยก็บอกใช่เช่า 25,000 ครับ ดวงแตกครับคนจีนเนี่ยไวรัสครับขอ 15,000 ได้ไหม
อืม
เอาคิดเลยเอา 7,000 นักศึกษา ว่าปล่อยเช่าได้ไหมครับบ้าน ได้ไหม
ได้
ทำไมมั่นใจว่าได้ทำไมหลายคนบอกว่ากลัวไม่มีคนเช่าทำไมมั่นใจว่าปล่อยเช่าได้ล่ะครับ เพราะคุณรู้ว่ามีคนเช่าแน่ๆครับเพียงแต่ราคาเท่าไหร่ครับนี่ความเสี่ยงในอสังหาครับ ไม่มีอสังหาไหนที่ไม่มีคนเช่าครับบอกเลยครับ มีแต่ได้ค่าเช่าต่ำกว่าที่เราคาดหวังครับ วันนี้คอนโดคุณสวยเลยไม่มีคนเช่าปล่อย 3,000 สิครับมีครับ
แต่จริงๆเราก็ต้องเตรียมเงินสำรองไว้ด้วยนะครับเผื่อช่วงว่างก็ต้องมีเตรียมไว้ครับเพราะช่วงว่างอาจจะสัก2
จริงๆไหมครับ
เดือน3 เดือน4 เดือนอย่างเงี้ยครับ
Backup เอาไว้
เตรียมไว้กันความเสี่ยง
ใช่เป็นแผนการแต่แค่บอกว่ามันมีแผน A แผน B ไม่มีโอไม่มีดีสุดก็คือได้ค่าเช่าบนนี่คือถือว่าดีมากตามตำรา
อ่า
ลองมาคือเจ้าครับลองมาคือเฮ้ยเริ่มติดลบนิดหน่อย
เจ้าเจ้า
ลองมาคือเอ้ยค่าเช่าเริ่มไม่ได้แต่ไม่มีคนเช่านี่เป็นไปไม่ได้เช่น 18,000 ต้องส่งเอง 18,000 ตลอดเลยเป็นไปไม่ได้ครับอย่างมากก็ 10,000 ส่งจริงๆ 8,000 มันก็เสี่ยงมันก็เสี่ยงแต่ไม่ใช่ไม่มีคนเช่านะมันไม่เสี่ยงขนาดแบบไม่มีเลย อย่างที่ผมทำคอนโดตอนกู้30 ล้านนะครับ ผมก็มีคนเช่านะครับแต่ก็ต้องลดราคาไงครับมันก็เลยมีจากปกติเช่าได้
ลดราคา
30,000 ต่อห้องครับเหลือ 10,000 จบ 17,000 นะครับ ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีหรอกเคยได้ 30,000 เหลือ 16,000 ดีหรือไม่ดี แต่ก็ดีกว่าไม่ได้
ดีกว่าไม่มีคนเช่าเลย
เอาพูดกันตรงๆผ่อน 30,000 กับผ่อน 10,000 12,000 13,000 ไหนดีกว่ากันนะ 12,000 ก็ต้องดีกว่าก็ยืดไปที่ 2-3 เท่าอ่ะดูว่าผ่อนทอน 30,000 ถูกไหมสมมตินะ
ใช่
ถ้าผมไม่มีคนเช่าเลยผมต้องอับ
ใจเต็ม
ปีนึงตายปีนึงเงินหมดแต่ถ้าผมผ่อนเหลือแค่10,000 เดียวผมอยู่ได้3 ปีนะ
อืม
แต่ถ้าอสังหาเนี่ยยิ่งถือนานที่พี่ต๋องบอกถือนานปุ๊บราคาก็เพิ่มค่าเช่ามันก็ปรับอย่างพี่ท่านนี้ก็บอกว่าค่าเช่าก็เพิ่มแปลว่ายิ่งผมสามารถยื้อชีวิตได้นานแค่ไหนผมจะเริ่มอยู่ได้
มี เริ่มมีโอกาสรอดมากขึ้น
เมื่อก่อนปีเดียวตายเว้ยนี่ขอ3 ปียังรอดแต่3 ปี3ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเคยเห็นภาพมันก็ราคาเริ่มปรับอะไรเงี้ยผมไม่ลงลึกแต่ว่านี่คืออสังหาโดยพื้นฐานมันสามารถเข้าใจง่ายแล้วกันมันไม่ยากคนก็ต้องอยู่อาศัย คนก็ต้องส่งลูกเรียนหนังสือ มีใครไหมครับเศรษฐกิจแย่วะลูกออกมา <laughs> ไม่ต้องเรียนแล้ว มีไหมฮะ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ถูกไหมฮะเศรษฐกิจแย่วะไม่กินข้าวกินน้ำเลี้ยงเอามีไหมไม่อยู่บ้านบินเอาอะไรอยู่ต้นไม้ก็ไม่มีครับมันคือปัจจัยพื้นฐานคือต้องเก็บว่ามันคือปัจจัยที่คนต้องอยู่ต้องใช้
ปัจจัยสี่เนาะ
มันไม่ได้บอกว่ารวยสุดนะผมไม่ว่าอสังหานี่รวยมากไม่เคยพูดแต่ว่ารวยง่ายใช่บางครั้งเขาไม่ได้รู้เยอะบางครั้งเขาไม่ได้เรียนอสังหาไม่ได้มีตำราแต่โดยพื้นฐานมันง่ายเขาเลย success ไงครับ แต่ถ้าคุณเก่งขึ้นก็อาจจะมากกว่าเขาเองครับมันแค่นั้นเองครับมันเรื่องง่ายๆนะครับ